อ่ะอยากให้ช่วยพูดถึงที่มาที่ไปของการจัดงานในวันนี้หน่อยค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะเป็นในช่วงกลางวันค่ะก็จะเป็นงานแถลงข่าวค่ะเปิดตัวพรีเซนเตอร์นะคะคุณมีนปิงปิงอย่างเป็นทางการของ It's Skin ค่ะแล้วก็ช่วงเย็นก็จะเป็นงาน fan meet ของคุณมีนปิงปิงค่ะ
ทราบมาว่าก่อนวันนี้ที่จะจัดงานเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าสองหนุ่มนี้คือแบบสร้างกระแสให้กับตัว
อืม
It's Skin เยอะมากเลยอันนี้อยากให้ช่วยเล่านิดนึงค่ะ
ก็ทั้งสองท่านนะคะก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์เซรั่มของเรานะคะได้ใช้เนาะก็ ดีใจที่ทั้งสองท่านแบบช่วยสร้าง engagement ให้กับทางแบรนด์ตลอดค่ะแล้วก็เราก็ได้รับ support ที่ดีจากทั้งแฟนคลับของทั้งสองท่านค่ะก็รู้สึกอบอุ่นแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้ทั้งสองท่านมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเราค่ะ
อ่ะอย่างมาถึงมีนกับปิงวันนี้เตรียมอะไรมาบ้าง ซุ่มซ้อมกันมานานมาก
เราก็ ใช่ครับก็ซุ่มซ้อมครับซุ่มซ้อมแล้วก็ในโชว์นี้พวกเราก็ ซ้อมมา ก็ซ้อมมาหลายครั้งครับในการจะเตรียมโชว์เนี่ยก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันยังตื่นเต้นอยู่เลยตอนนี้ครับผม
<laughs> หลายครั้ง
เออ
เต็มที่ครับ
ปิง
ก็สนุกสนุกครับครับผมก็สนุกดีครับก็ แต่เชื่อว่าแบบทุกคนน่าจะแบบ enjoy กับโชว์ของเราอะครับเพราะว่า คือโชว์ของเราคือทุกคนน่าจะร้องตามได้นะพี่
ใช่
แบบใช่แบบมัน เป็นเพลงที่แบบ โยกได้อะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วเรามีการแชร์ไอเดียกันยังไงบ้างคะสองคน
แชร์ไอเดีย
แชร์ไอเดียในการทำโชว์อะไรอย่างเงี้ย
แบ่งกันว่าจะแบบ เสนอกันว่าจะเอาตรงไหนเข้าเอาตรงไหนเพิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้ครูคิดนะครับ
อ่า
ครูคิด
เยี่ยม
<laughs>
เอา แล้วอย่างเรากังวลในด้าน
ครู
part ร้องหรือ part เล่นเกมมากกว่ากัน
น่าจะ ผมจริงจังไงเล่นเกมอ่ะเออจริงจังต้องชนะ
อ๋อ
จริงจังตลอด
เท่านั้น
อ๋อ
ใช่
เออก็คือมีนจะยอมน้องมาจริงจังขนาดนี้เล่นเกมอ่ะ
คือจริงๆก็จริงจังนะครับ
เอ้าเอ้า
แต่บางทีมันก็แพ้เองอะไรเงี้ย <laughs> แพ้
หมายถึงเขาแพ้เองแพ้ภัยตัวเอง
<laughs> แพ้ภัยตัวเองเลย
เออเป็นยังไงบ้างได้ร่วมงาน It's Skin มา รู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจมากครับแล้วก็รู้สึกแบบ อบอุ่นมากอย่างเวลาเราไปซ้อมเงี้ยคือก็แบบ support เราดีมากอะไรอย่างเงี้ยใช่ ก็ต้องขอบคุณทางแบรนด์ด้วยแบบทุกๆอย่างเลยครับใช่
อืม พี่มีน
ก็ต้องขอบคุณทางแบรนด์ It's Skin ครับที่ให้โอกาสพวกเรามาได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์ครับแล้วก็ได้มีกิจกรรมดีๆกับแฟนคลับคือก่อนหน้านี้ก็มีกิจกรรมที่ไปทะเลด้วยกันครับผมก็รู้สึกอบอุ่นครับแล้วก็รู้สึกว่าทาง It's Skin เนี่ยต้อนรับพวกเราสองคนดีมากครับผมขอบคุณครับ
อีกไม่นานนี้งานจะเกิดขึ้นแล้วแฟนๆต้องเตรียมตัวยังไงบ้างกับการมาพบเราสองคนในวันนี้
ปล่อยตัวปล่อยใจ
เอ
feel feel รอชม
อ เออ
โอ้จอยจอย
จอยจอย
จอย
จอยเออ
รอชม
อ่ะ
ขอตามถึงผู้บริหาร
ผู้บริหาร บินมาตรงมาจากเกาหลีเลยรู้สึกไงบ้างที่เห็นความประสบความสำเร็จวันนี้
So they were asking how's today's event.
We believe this amazing event can provide customers to experience Mean and Pink's energy and its skin's diverse appeals of its skins. Everyone has their own skin concerns, and we believe our product, the Power 10 Effector, can help to solve their skin concerns at the same time. So with the 10 individual types of active serum, we hope the Thai customers can find their own beauty as well.
ค่ะก็ทางคุณโซเฟียคอนนะคะเป็น manager ค่ะเขาก็ได้บอกว่าดีใจมากที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ค่ะแล้วก็ดีใจที่เขาแฟนคลับของทั้งสองท่านค่ะคุณมีนคุณปิงได้จะได้มาสัมผัสคุณมีนคุณปิงในหลายๆหลากหลายหลากหลายด้านค่ะก็แล้วเขาก็บอกว่าอยากดีใจที่อยากให้ลูกค้าของทุกๆท่านนะคะที่ได้ลองตัวผลิตภัณฑ์เซรั่มของ It's Skin ที่ทางคุณมีนคุณปิงนะคะเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ได้ เซรั่มได้ช่วยแก้ไขปัญหาผิวที่หลากหลายค่ะแล้วก็อยากจะให้เซรั่มตัวนี้อยู่คู่ครองใจกับคนไทยไปนานๆค่ะ
อืมขอถามต่อเขาคาดหวังยังไงกับตลาดในเมืองไทยบ้างครับ
What's your expectation for the Thai market?
After launching our Power 10 Effect, it has been loved by global customers, especially in the Thai market. And we think this is very important thing to expand our brand in globally. So also we hope our brand can be, the customer can find and access easily without regardless of the ages.
ค่ะเขาก็ คุณโซเฟียคอนนะคะก็ได้บอกว่า ตัวเซรั่มผลิตภัณฑ์ ตัวเซรั่ม Power 10 นะคะได้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าคนไทยได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นแล้วก็ตัวใหม่อย่างจากที่เราได้ปรับสูตรเป็นตัว Power 10 Serum Advanced อะค่ะก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมาก ในทั้งทั่วโลกค่ะก็ ในครั้งนี้เขาก็หวังว่าอยากจะเข้ามาขยายในโซนเอเชียมากยิ่งขึ้นแล้วก็อยากให้ผลิตภัณฑ์ It's Skin ของเราค่ะได้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าของคนไทยได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้นค่ะ
สุดท้ายค่ะอยากให้สองหนุ่มช่วยฝาก
ครับผมก็ ฝากแบรนด์ It's Skin ด้วยนะครับผมก็สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องผิวเรื่องต่างๆครับก็คือ 10 สูตรนี้ที่ปรับปรุงมาใหม่ครับคือช่วยได้แน่นอนครับผมทั้งสำหรับใครที่แพ้ง่ายทั้งแบบเจอมลภาวะต่างๆยิ่งช่วงนี้ยิ่งหน้าร้อนเนาะก็เลย เจอมลภาวะต้องใส่แมสอีกก็สำหรับคนที่แพ้ง่ายครับผมก็คือเหมือนช่วยเสริมเกราะป้องกันให้ผิวครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
ครับผมก็อย่างที่พี่มีนบอกครับก็ฝากแบรนด์ It's Skin ด้วยนะครับก็ใครที่มีแบบปัญหาผิวอะไรอย่างงี้ก็มีเซรั่มเขามีถึง10สูตรก็น่าจะแบบครบถ้วนที่แบบจะแบบไป ดูแลรักษาหน้าของผิวหน้าของทุกคนได้นะครับก็ฝาก It's Skin ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตก่อนครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ